สวัสดีครับ ร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลกครับ คลิปนี้เป็นคลิปรีวิวส่งงานลูกค้านะครับ เป็นระบบประหยัดไฟในบ้านนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในบ้านในร้านค้านะครับ หรือว่าโรงงานนะครับ ชุดนี้เป็นของบริษัทนพรัตน์มาร์เก็ตติ้งนะครับ สั่งไปที่ จังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับ เป็นชุด สามพัน วัตต์นะครับ สามพันสามร้อย วัตต์ของโซฟานะครับ ที่จะไปใช้ประหยัดค่าไฟในช่วงกลางวันเป็นร้านค้านะครับ ตัวนี้ใช้แผ่น เจ็ดถึงสิบ แผ่นครับ ใช้แผ่น เจ็ดถึงสิบ แผ่น ลักษณะการต่อมีผังการต่อไปให้ มีอุปกรณ์ให้ครบชุดครับ มีผังการต่อมีสายไฟ สายแผงโซลาร์เซลล์ สายกาว เหล็กแท่งกาวนะครับ จัดอุปกรณ์ให้ครบทุกอย่างเลยนะครับ การต่อก็ง่ายมากนะครับ jump line neutral นะครับ jump line neutral เข้าไปที่ main ของการไฟฟ้าเลยนะครับ ก็คือ jump ด้านล่าง main ซี ที นะครับ ซี ที จะมีลูกศรบอกอยู่นะครับ ซี ที คล้องด้านบนนะครับ ซี ที คล้องด้านบน คล้องเส้นลายนะครับ ซี ดี คล้องเส้นลายคล้องด้านบนสุดเลย แล้วก็ลูกศรชี้ลงนะครับ ชี้ตามทิศทางการไหลนะครับ ไหลเข้าบ้านก็ชี้เข้าหาภายในบ้านเลยนะครับ ตัวนี้เป็นชุดประกอบสำเร็จที่ลูกค้าสามารถนำไปติดตั้งเองได้เลยนะครับ ที่จะลดค่าไฟนะครับ ลดค่าใช้จ่ายในเรื่องของค่าไฟฟ้าในช่วงกลางวันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าเป็นบ้านเปิดแอร์กลางวันนะครับ มีผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าเป็นร้านค้านะครับ <coughs> โรงงานนะครับในช่วงกลางวันนะครับ ตัวนี้ใช้แผ่น เจ็ดถึงสิบ แผ่นครับ ต่ออนุกรมกันหมดเลยนะครับ แล้วก็มี mark บอกอยู่นะครับ มีลาย มี neutral อ่า เป็นสติกเกอร์บอกทุกจุดเลยนะครับ ทุกท่านสามารถติดตั้งเองได้เลยนะครับ ติดตั้งง่ายมาก ถ้าสงสัยการต่อนะครับ ส่งภาพมาให้ดูก่อนนะครับ เช็คความถูกต้องทุกอย่างก่อนนะครับ ก่อนที่จะเปิดเบรกเกอร์นะครับ ส่งภาพการต่อแต่ละจุดให้ทางร้านช่วยตรวจสอบก่อนได้นะครับ มาดูระบบนะครับ ระบบของการทำงานของอินเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ ถ้าไม่มีโหลดวิธีการตรวจสอบนะครับ ว่าเราติดตั้งถูกไหมนะครับ ระบบถูกต้องทำงานถูกไหมนะครับ ถ้าไม่มีโหลดจะต้องเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุดศูนย์สอง แบบนี้นะครับ แต่ถ้ามีโหลดนะครับ อันนี้ผมทดสอบกับประเภทอุปกรณ์ให้ความร้อนนะครับ ก็คือหม้อหุงข้าว ถ้ามีโหลดนะครับ จะผลิตทันทีเลยนะครับ สามร้อยกว่าวัตต์ก็คือหม้อหุงข้าวนะครับ ถ้าไม่มีโหลดอีกก็จะหยุดผลิตทันทีนะครับอันนี้เป็นเป็นความไวของระบบนะครับ ในการป้องกันกระแสไหลย้อนนะครับ เข้าการไฟฟ้านะครับ เพราะฉะนั้น เครื่องทุกเครื่องนะครับ ที่ลูกค้านำไปติดตั้ง ใช้ได้อย่างสบายใจเลยครับ ว่าจะไม่มีผลิตไหลย้อนเข้าการไฟฟ้านะครับ เพราะว่าระบบไวมากนะครับ พอมีโหลดปุ๊บ เครื่องจะผลิตตามโหลดการใช้งาน มีโหลดมากผลิตมาก มีโหลดน้อย ผลิตน้อย ไม่มีโหลดเลย เครื่องก็จะตัดเป็น ศูนย์จุดศูนย์หนึ่ง ศูนย์จุ จุดศูนย์สอง อยู่แบบนี้นะครับก็อันนี้ก็เป็น วิธีหนึ่งนะครับในการตรวจสอบความถูกต้องในการติดตั้งด้วยนะครับถ้าเครื่องไม่ผลิตแสดงว่า ซี ที ท่านคล้องผิดอาจจะคล้องผิดเส้นหรือว่าอาจจะคล้องผิดด้านนะครับก็ตรวจสอบ ซี ที ด้วยนะครับ เป็นชุดสำเร็จรูปที่ทุกท่านสามารถนำไปติดตั้งเองได้เลยนะครับยินดีบริการทุกท่านครับร้าน M Max Solar Cell จังหวัดพิษณุโลก ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก แปด ศูนย์ หก ศูนย์ ห้า หนึ่ง ครับยินดีบริการครับ